ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโช ติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที คายุโกภวสัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที คายุโกภวสัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที คายุโกภวะอภิวาทนาสิ ริสนิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง อาลังโส อัตตลันโต สุขิโต วิรุณโห พุทธศาสเน อโร โค สุขิโต โห หิสหัสสะเพ หิยาติปิโส อัตตลันโต สุขิโต วิรุณโห พุทธศาสเน อโร โค สุขิโต โห หิสหสัพเพ หิยาติปิโส อัตตลาโท สุขิโต วิรุณโห พุทธศาสเน อโร โค สุขิโต โห หิสหสัพเพ หิยาติปิ รัตนัตยานุภาเว นะรัตนัตยเต จะสาธุคโลกพยาเว ราโส กาสันตุจุปัตถวาอเน กา อันตรายาปิวิลาสันตุจเสสโต ชยสิทธิธนังลาภังโส ทิภะคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภ คังวุธิ ชยสวัสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเว นัสทธาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมา นุภาเว นัสทธาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุ ภาเว นัสทธาโส ทิภ วันตุเต
สาธุ เรียนเชิญ สาธุชนทุกท่านนั่งคุกเข่าประนมมือ ตั้งใจกราบท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนเหนือเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร ท่านประธานสงฆ์ พระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ และคณะสงฆ์ทุกรูปโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ